ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ผิดทักษิณที่ล้างไม่หมด มันเหลือเชื่อไหมล่ะครับ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ประยุทธ์เพชรคุณ โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด นั่งแถลงข่าวพูดถึงอาการของนักโทษชายทักษิณว่าป่วยขั้นวิกฤต จากสภาพที่เห็นท่านทักษิณซึ่งนั่งวีลแชร์มาพบอัยการ ดูแล้วป่วยขั้นวิกฤต เดินไม่ไหว และจากการพูดคุยท่านก็ไม่ค่อยมีเสียง1 เดือนที่แล้ว ท่านนักโทษชายยังวิกฤตเดินไม่ไหว ไม่ค่อยจะมีเสียงอยู่เลย แต่วันเสาร์ที่ผ่านมาปากทำงานแล้ว ยังไงก็โปรดเข้าใจและเห็นใจคนแก่ในวัย 75 ปีด้วย ที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน วันนี้กลับมาใครไม่ชอบหน้าก็ต่างคนต่างอยู่ไป เป็นไปได้หรือครับ ผ่านไปแค่เดือนเดียว ผู้ป่วยขั้นวิกฤตเดินไม่ไหวพูดไม่มีเสียง จะยืนให้สัมภาษณ์พูดจาชัดถ้อยชัดคำเรียกทัวร์ไปลงได้ ไม่ธรรมดา สมกับเป็นนักโทษเทวดาจริงๆ แต่นักโทษชายทักษิณเข้าใจอะไรผิดไปเยอะครับ นักโทษวัย 75 มีอยู่คนเดียวครับ ที่หนีโทษจำคุกคดีคอร์รัปชันไปนานหลายปี แล้วกลับมาโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว หากทักษิณเป็นแค่ชายแก่วัย 75 ไม่มีความผิดติดตัว เดินทางกลับบ้านเกิดเพราะไม่อยากอยู่เมืองนอก ใครจะไปว่าอะไรล่ะครับ มีแต่ยินดีต้อนรับกลับบ้าน แต่นี่ไม่ใช่ แน่นอนครับ มีคนไม่ชอบขี้หน้านักโทษชายทักษิณเยอะ แม้การเมืองวันนี้จะผสมข้ามสายพันธุ์ แต่ก็ใช่ว่าคนที่เคยลุกขึ้นมาต่อต้านระบอบทักษิณในอดีตจะไปนิยมชมชอบพรรคเพื่อไทย หรือแม้กระทั่งคนเสื้อแดงในอดีตที่จงรักภักดีนักโทษชายทักษิณ ก็ใช่ว่าวันนี้จะยังคงจงรักภักดีอยู่ ดูอมรัตน์โชคประมิตรกุล อดีตแดงนครปฐมตัวแม่ วันนี้เป็นนักการเมืองค่ายสีส้มเป็นตัวอย่าง ยิ่งนับวันยิ่งเกลียด ด่ากราดผ่านโซเชียลเป็นสุกรเป็นสุนัข แทนที่ทักษิณจะใช้โอกาสเป็นรัฐบาลผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมผ่านกฎหมายเสร็จได้รับอิสรภาพพร้อมกับทุกคนที่ไม่รับความยุติธรรมจากคดีความทางการเมือง ผลการเลือกตั้งฝั่งประชาธิปไตย คะแนนรวมกันชนะถล่มทลาย สะท้อนเจตนารมณ์ชัดแจ้งของพี่น้องประชาชน ต้องการสั่งสอนคนทำรัฐประหารและสืบทอดอำนาจ ประเทศสูญเสียโอกาสสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลง ความหวังของผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งถูกบดขยี้ทำลายด้วยการตระบัดสัตย์ข้ามขั้วด้วยดีลเห็นแก่ตัวของทักษิณ ฉุดพัฒนาการประชาธิปไตยของประเทศถอยหลังลงคลองเสร็จ กลับมาติดคุกทิพย์ตามดีลเย้ยหยันทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม คุ้มครองจบเหมาจ่ายจบตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ เสร็จแล้วไม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานตามที่คุยมาเดินสายขอความเข้าใจเห็นใจคนแก่อายุ 75 ใครไม่ชอบผมก็ต่างคนต่างอยู่ ถามว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เดินสายไม่เลี้ยงหลานอยู่บ้านดูทรงแล้วไม่ปลงออกไปทางมักใหญ่ไฟสูงอยากเป็นสมเด็จแบบฮุนเซน เกลียดเข้าไส้ทีเดียว กรณีนี้คือถูกหลอก คนเสื้อแดงจำนวนมากคิดได้ว่าถูกนักโทษชายทักษิณหลอก จึงหันไปเป็นสาวกพรรคก้าวไกลแทน กลุ่มนี้ยังรู้สึกเลยครับจะมาพูดว่าต่างคนต่างอยู่ได้ไง แล้วคนที่ต่อต้านระบอบทักษิณต่อต้านการปล้นชาติ รู้หรือเปล่าว่าคนกลุ่มนี้รู้สึกอย่างไรเมื่อนักโทษชายทักษิณกลับมาแล้วโกงคุกอีกที ฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ลำบากครับ คนโกงมันต้องอยู่ในคุกต่างหากถึงจะถูกต้อง แต่สิ่งที่นักโทษชายทักษิณประเมินผิดไปอย่างมากนั่นคือ ความผิดที่ก่อไม่ใช่แค่ถูกศาลสั่งจำคุกคดีคอร์รัปชันเท่านั้น แต่ยังอยู่เบื้องหลังสร้างความขัดแย้งทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องนานนับ10 ปี นักโทษชายทักษิณมีส่วนสำคัญในการจุดชนวนความขัดแย้งจนนำไปสู่เหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองเมื่อปี 2553 ปราศัยผ่านวิดีโอลิงก์ว่า พี่น้องชาวเสื้อแดงทั่วประเทศ หากมีอะไรเกิดขึ้นกับคนเสื้อแดงให้ไปรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดได้เลย ผลเป็นไงครับ คดีเผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลสั่งจำคุกจำเลย 12 คน คดีเผาศาลากลางจังหวัดอุดรธานีศาลตัดสินจำคุกจำเลย 22 คน คดีเผาศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร ศาลตัดสินจำคุกคนเสื้อแดง 13 คน โทษไม่เบาเลยนะครับ หลายคนติดคุก 20-30 ปี ช่วงปี 2553 นักโทษชายทักษิณคือศูนย์กลางของม็อบเสื้อแดงการเคลื่อนไหวหลายครั้ง ต้องรอสัญญาณจากนักโทษชายคนนี้ ขณะนั้นแกนนำนปช.ต่างรู้ดีว่า มวลชนทั้งหมดเป็นมวลชนของคนแดนไกล ฉะนั้นหากจะนับความเสียหายที่เกิดจากนักโทษชายทักษิณ มันไม่ใช่แค่คดีความที่ขึ้นโรงขึ้นศาลเท่านั้น แต่ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน ก็คือความหายนะที่เกิดจากความโลภในอำนาจของนักโทษชายทักษิณเช่นกัน มาถึงตรงนี้ถามว่าต่างคนต่างอยู่ได้หรือไม่ ถ้าต่างคนต่างอยู่โดยไม่มีการตรวจสอบพฤติกรรมของนักโทษชาย ที่ยังไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว และจะพ้นโทษอีกใน 5 เดือนข้างหน้า ประเทศไทยจะเหลืออะไร รัฐบาลไทยรักไทยเต็มไปด้วยการทุจริตเชิงนโยบาย มีผลประโยชน์ทับซ้อนมากมาย แทนที่จะคิดได้ มาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวอีก แล้วจะวางใจรัฐบาลเศรษฐาได้หรือว่าจะเป็นรัฐบาลมือสะอาด ในขณะที่มือของนักโทษชายเริ่มจะเอื้อมไปแตะนายกเศรษฐาแล้ว นักโทษชายทักษิณพูดเรื่องงานของรัฐบาลว่า ยากกว่าสมัยช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง เพราะมีความซับซ้อนและยากมากกว่า เหมือนจะแบไตตอกย้ำว่า เศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันวิกฤตหนักกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งซะอีก จะให้เข้าทางนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตอย่างนั้นหรือ ก็เอาสิครับ ไหนๆนายกตัวจริงเดินได้พูดได้แล้ว เอาแบบฮุนเซนเลย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty